สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad นะครับในวิดีโอที่ 38 แล้วนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอ EP นี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของการยิง ad ไปหาลูกค้าใหม่ๆ มันมีวัตถุประสงค์อะไรหรือมี trick อะไรที่สามารถทำได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ประมาณสัก 2-3 trick แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆนะครับ พร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลงสนามจริงกันได้เลยครับ เบื้องต้นนะครับ ขออนุญาตนะครับ แชร์หน้าจอก่อน มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 วัตถุประสงค์นะครับ หลักๆ เลยที่เพื่อนๆสามารถยิง แล้วก็เน้นเพื่อให้มันเนี่ยวิ่งไปหาลูกค้าใหม่ได้นะครับ วัตถุประสงค์ที่ 1 ก็สืบเนื่องจากตัวการมีส่วนร่วมในวิดีโอ EP ที่แล้วเลยนะครับ เลือกวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม เลือกการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากดเปิด CBO เหมือนเดิมนะครับ ยิง ad ทุกครั้งต้องเปิด CBO ทุกครั้งนะครับสมมุติใส่งบไปวันละ 300 บาท ปริมาณเราเลือกเป็นสูงที่สุดนะครับ เสร็จแล้วกดถัดมา จุดที่1นะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะ มาเซตได้นะครับ1ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อครับ การเชื่อมต่อเนี่ยเราสามารถเลือก ยิงไปหาคนที่ไม่รวมคนที่ถูกใจเพจของเราได้ แล้วเราก็ใส่ชื่อเพจลงไปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่รวมคนที่ถูกใจเพจเจนี่ ก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่ไม่ซ้ำเดิมและอันนี้จุดที่1 trick ที่1 trick ที่2คือ เราสามารถเลือกการปรับการแสดงโฆษณาเนี่ยเป็นการเข้าถึงที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละวันได้ คือพูดง่ายๆว่าใน1วันคน1คนจะเห็น ad ของเราแค่1ครั้ง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ad จะวิ่งวนไปหาคนเดิมก็จะน้อยลงมากๆครับ อันนี้คือวิธีการ2วิธีการนะครับ ในวัตถุประสงค์ การมีส่วนร่วม ถัดมานะครับจะมีอีกวัตถุประสงค์หนึ่งซึ่งวัตถุประสงค์เนี้ยผมเคยสอนเพื่อนๆไปแล้ว ก็มากดสร้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเลือกการเข้าถึงครับ และกดดำเนินการต่อ เปิด CBO ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ เลือกเป็นปริมาณสูงสุดเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วจุดไคลแม็กก็เหมือนเดิมเลยครับ มาเซตตรงการเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อครับ เราก็จะเลือกเป็นคนที่ไม่รวมผู้ที่ถูกใจเพจหรือติดตามเพจของเรานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเพจของเราลงไป เสร็จแล้วนะครับ ตรงการเข้าถึงเนี่ยนะครับ มันจะสามารถเซตพวกความถี่ได้เห็นไหม1 impression ทุกๆ7วัน อยากจะให้ ad ของเราไม่ซ้ำกันทุกๆกี่วันก็ทำได้หมดเลยครับ เช่น1 impression ทุกๆ1วัน แสดงว่าใน1วันคนจะเห็น ad ของเราแค่ ครั้งเดียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการยิง ad เพื่อให้ ad ตัวนี้วิ่งไปหาลูกค้าใหม่ๆนะครับ ลองเอามาใช้กันดูหรืออาจจะแบบ1ครั้งทุก10วันก็ได้ 10 วันเห็นครั้งหนึ่ง ก็จะกระจายกระจายกันไปแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้าจะขนาดนั้นนะเอาสัก1วันต่อ1ครั้งก็พอ อย่างน้อยๆให้เขาเห็น ad เราวันละ1ครั้ง แต่ถ้าจะยิงไปหาลูกค้าที่เคยซื้อของไปแล้วเนี่ยหรือไม่เคยซื้อของอันเนี้ยมันวัดไม่ได้ มันก็เลยต้องใช้วิธีเหล่านี้ครับ เพื่อ scope แล้วก็วิ่งไปหาลูกค้าใหม่ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำ custom audience ขึ้นมา แล้วเอา custom audience นั้นมาใส่ในไม่รวมนะครับ ไม่รวมคนที่เคยมีส่วนร่วมกับ custom audience นั้น ก็จะสามารถ สกรีนคนที่ยังไม่เคยเห็น ad ของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็จบแล้วสำหรับวิดีโอ EP นี้ ก่อนจากกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นะครับ ก็จะมี Channel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ด้วย ช่องทางต่อมาจะเป็น Line @nattawut854 นะครับ ก็สามารถมา follow ไว้ได้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆผมจะ broadcast ให้เพื่อนๆได้เรียนก่อนนะครับ ถัดมาจะมีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มคลังความรู้นะครับ กลุ่มนี้สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆได้ มีเงื่อนไขง่ายคือห้ามโพสต์ซื้อและห้ามโพสต์ขายนะครับ แล้วก็จะมี Fanpage Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรด เวลามีไลฟ์สด เวลามีคลิปใหม่ๆ เวลามีการลงทะเบียนคอร์สต่างๆ จะทำที่ Fanpage นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็น Facebook ส่วนตัว Nattawut Puphet นะครับ เป็นชื่อภาษาไทยเฉยๆนะ เข้ามาแล้วถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend ได้กดเป็นรายการโปรด ถ้าเพื่อนเต็มก็กดติดตามเอาแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยยิง ad ไปแล้วเนี่ยมันเริ่มตัน ต้องการยิงไปหาลูกค้าใหม่ๆ ต้องการให้คนแต่ละคนเนี่ยเห็น ad ของเราเนี่ยไม่ซ้ำกันต่อวันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ สวัสดีครับ